อ่าสวัสดีครับ นี่คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จากสวนเรานะครับ วันนี้ตัดมานะครับอันก็ เพียงพอนะครับสำหรับ ทำอาหารนะครับหน่อไม้ฝรั่งปลอดสารพิษ กินสบายใจแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ เพราะนั้น ในเรื่องของอาหารเราก็ จะสบายใจนะครับกินได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราทำเองกินเองนะครับรสชาติ อร่อยแน่นอนนะครับ เพราะมันทำจากสิ่งที่เรารักนะครับ เพราะนั้นอาหารดีมีประโยชน์นะครับ ปุ๋ยปุ๋ยเราก็ก็ก็ใส่นะครับ ปุ๋ยนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เอาเข้าสวนเราก็คือพวกสารเคมีนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรากินได้อย่างสบายใจนะครับ นี่คือหมอหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ปลอดสารพิษของสวนเรานะครับ สวนสบายสบายตามใจคุณจงรักนะครับ อ่านะครับ เจอกันนะครับ อีกครั้งนะครับ นี่คือสวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ หลังจากเราตัด ต้นเดิมมันออกไปนะครับ ก็ รดน้ำนะครับ ก็ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ เพราะว่า พอดีปลูกปลูก ต้นใหม่ซ่อมลงไปนะครับ ในสวนนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับผ่านไปประมาณสักน่าจะ เกือบเกือบ อาทิตย์หนึ่งนะครับหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยโดยประมาณนะครับนี่ นะครับ รดน้ำนะครับ มันเป็นต้นเดิมนะครับ ที่มีอยู่แล้วในสวนนะครับ นี่นะครับ เงานี้ก็ประมาณนี้ ออกพร้อมกันเท่าไหร่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดหน่อนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีอยู่ สองหน่อนะครับ ขึ้นขึ้นทุกต้นเลยนะครับ ทุกเงานะครับ ที่มีอยู่นะครับ นี่นี่นะครับเพื่อนๆ พอตัดต้นเดิมมันออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ ของสวนเราเองนะครับ นี่คือ คือคืออาหารพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ นะครับ ก็สวนนี้ผมเคยพูดไว้ว่า ในคราวก่อนนะครับ สวนนี้ก็ปลูกมาแล้วประมาณ ปีนี้เขาย่างเขาปีที่ อ่าที่สามนะครับ นี่ปีที่สาม นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนเพื่อน หลังจากเราตัดแล้วนะครับ นี่ตัดออกหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ตัดสินใจเพราะว่ามันโทรมมากตัดแล้วก็ ตัดแล้วก็ปลูกใหม่ปลูกเสริมนะครับขึ้นมาก็ตอนนั้นที่บอกว่าเอามาห้าสิบต้นนะครับ ก็เอามาลงนะครับนี่นี่นี่อ่า คืออาหารอย่างดีเลยนะครับ หน่อไม้ฝรั่งปลอดสารพิษด้วยนะครับกรอบหวานอร่อยนะครับแน่นอน นะครับกินแล้วสบายใจนะครับ อ่าไม่ต้องห่วงนะครับนี่ เราทำเองนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นที่เราปลูกลงไปนะครับตอนนี้ที่ขุดซ่อมลงไปนะครับ ฝนตกมาก็ก็โอเคขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็คือแปลงนี้ก็มีต้นเดิมประมาณสิบ สิบกว่าต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแปลงหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับก็เป็นแปลงอีกที่สองนะครับที่อยู่ในสวนทุเรียนเล็กเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็รดน้ำเข้าไปนะครับนี่ก็กะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆนะครับวันไหนก็จะมา ตัดแต่งนะครับเอาต้นเดิมมันออกนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ยอด อันนี้แปลงนี้ก็ประมาณสักผมปลูกปีที่แล้วเดือน มิถุนายนนะครับ จริงก็ได้ผลผลิตมาหลายรอบแล้วล่ะนะครับ เดือนปีที่แล้วเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ต่อจากรุ่นนั้นนะครับก็เอาเมล็ดพันธุ์จากแปลงนั้น นะครับมาทำเอง นี่นะครับ ก็เริ่มฟื้นสภาพนะครับหลังจากเราไม่ได้ดูแลมันนะครับเรื่องการ ให้น้ำให้อะไรเนื่องจากมีภาระนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับตรงนี้ก็ประมาณสัก สิบกว่าต้นเหมือนกันนะครับ ก็จะมีโครงการฟื้นฟูนะครับปลูกใหม่ไปด้วยนะครับนี่จะเสริมนะครับ เพื่อให้เป็น เรื่องของความมั่นคงทางอาหารของเรานะครับสวน สบายสบายตามใจครูจงรักนะครับนี่หน่อไม้ฝรั่งนะครับเพื่อน ปลอดสารพิษด้วยสิ่งที่สำคัญกินแล้วดีต่อสุขภาพนะครับหน่อไม้ฝรั่งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับนี่ เก็บวันนี้ได้ก็น่าจะได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ อพอที่จะทำอาหารได้หนึ่งมื้อนะครับอีกสองสามวัน ไอ้ที่กำลังนี่อยู่นะครับเราลดน้ำนะครับ ก็จะใส่รดน้ำใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งนะครับตรงช่วงนี้ ก็จะน่าจะจะ พอสองสามวันเก็บทีสองสามวันเก็บทีนะครับถ้าเรา ให้น้ำ ให้ปุ๋ยดีๆนะครับก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งกินตลอดนะครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันนะครับว่าจะได้มากขนาดไหนนะครับวันนี้